ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา ลาบเลือดสยองขวัญ โอ้โห ยังไงครับเรื่องนี้พี่แรก
มันเป็นมันเป็นเรื่องตอนแรกเลยอ่ะอ่าเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าคนที่ฟังรายการที่โคราชนะเนาะ
ครับ
เขาเขาฝากเรื่องเข้ามาเป็นเขาเป็นอ่านายเป็นนายทหารเกษียณอายุ
อืม
อ่าทีนี้เขาก็ฟังรายการแบบตอนนั้นพี่จัดกำลังแสกๆอยู่ช่วงบ่ายเนาะ
ครับ
เขาก็ส่งเรื่องเข้ามาแบบประมาณว่าส่งเรื่องของเขาเข้ามาเล่าพี่ก็รับเรื่องไว้แล้วพี่ก็พออ่านเรื่องคร่าวๆแล้วก็เลยได้ได้โทรคุยกันกับเขาเสร็จปุ๊บประมาณว่าไอ้เรื่องของเขาเนี่ย
อืม
มันเกิดในซอยบ้านพี่
อ้าว ใกล้บ้านเราเลย
แล้วทีนี้เรื่องของเรื่องคือเรื่องที่เขาเล่ามาเนี่ยพี่มีคือไปดูด้วยอ่ะอยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นคือเราเห็นเหตุการณ์อ่ะ
เออเออ ครับ
เราก็เลยรู้สึกเฮ้ยนี่มันบ้านเรานี่หว่าอะไรเงี้ยพอให้ location มาอ่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นพี่จำแม่นมากเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่เราเนี่ยเข้าไปดูแล้วก็มันมีเรื่องพัวพันเกี่ยวข้องกับทางครอบครัวพี่ด้วยคือญาติกันอะไรเงี้ย
อืมอยู่ในเหตุการณ์
เราเลยจำจำเรื่องนี้ได้ว่ามันเกิดขึ้นปีสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
โอ้ ครับ
เป็นช่วงนั้นน่ะพี่เรียนอยู่มัธยมปีที่มัธยมสี่อ่ะมสี่เรียนมสี่ก็กำลังเป็นเด็กนักเรียนมัธยมอยู่
ครับ
แล้วในซอยบ้านพี่เดี๋ยวพาไปช่วงเวลานั้นเนี่ยพี่จะอธิบาย location นิดนึงว่าโซนบ้านพี่เนี่ยมันเป็นโซนทหารเนาะก็จะมีทหารอยู่เยอะประมาณว่าแถวบ้านเนี่ยก็จะเป็นทหารนะอยู่เยอะทั้งบ้านทหารเองทั้งบ้านเช่าอะไรก็จะมีทหารเช่าอยู่ประมาณเนี้ย
ครับ
แล้วในซอยบ้านพี่เนี่ยจะมีอ่าถนนขั้นกลางสองฝั่งอีกฝั่งจะเป็นวัด
อืม
อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นบ้านเช่าแบบเป็นห้องแถวบ้างบ้านเช่าบ้าง
ครับ
แล้วก็หลังบ้านเช่าเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนเป็นคูคลองอ่ะข้างหลังเป็นเป็นยังเป็นดินกันอยู่เป็นคูคลองเหมือนแบบมาปักเบ็ดได้มาขุดปลาไหลได้อย่างเงี้ย
เออ ๆ ครับ
อ่าแล้วก็หลังจากคลองก็จะเป็นติดกับกำแพงของโรงเรียนชั้นประถม
อืม
อ่านึกภาพตามพี่นะว่าประมาณ location ประมาณนี้แล้วบ้านเช่าไม้เป็นบ้านไม้อ่ะเป็นเขายกใต้ถุนสูงเป็นเป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงเนี่ยแบบคือเช่าอ่ะติดกันสามหลังเลย
ครับ อืม
แต่ว่ามีคนเช่าอยู่สองหลัง
ครับ
อ่าแล้วอีกฝั่งตรงข้ามนี่เป็นประตูวัดเป็นวัดเลยอ่ะคือมีถนนขั้นกลางเฉยๆ
อืม ครับ
อืมแล้วทีเนี้ยเขาจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นทหารน่ะเช่าอยู่หลังกลางกับหลังริมอ่าส่วนหลังกลางเนี่ยคือก็มาเช่าอยู่กับภรรยาน่ะหลังริมเขาก็อยู่กับกับภรรยาเขานี่แหละแต่ว่าไอ้หลังกลางเนี่ยเขาไม่ค่อยอยู่คือจะประมาณว่า อยู่บ้างไม่อยู่บ้างเพราะว่าจะไปนอนบ้านเมียบ้างบางทีก็พากันไปนอนนี่บ้างคือเช่าไว้ประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าหลังหลังหลังริมเนี่ยเขาจะอยู่กันตลอดแล้วก็จะเป็นอ่าผู้ชายที่รูปร่างสันทัด
อืม
เป็นทหารทั้งสองหลังนะ
ครับ
ลักษณะเหมือนกันมากคือเขาจะศีรษะล้านแล้วก็รูปร่างสันทัด อ่าแต่ว่าทางหลังริมเนี่ยพอเขาเรียกว่าเลิกงานเนาะเป็นทหารเลิกงานมาก็จะประกอบอาชีพเสริมด้วยการทำอาหารอีสานขาย
อืม
อ่าพาเมียขายอาหารอีสานตอนเย็นเวลาเลิกงานอย่างเงี้ยก็เริ่มจากทำเป็นแบบ เป็นโต๊ะยังไม่มีโต๊ะนั่งนะแบบซื้อกลับบ้านขายลาบขายก้อยขายต้มแซ่บอะไรของเขาไป
ครับ
อ่า ทีนี้พี่ก็ประมาณว่ามันอยู่ในซอยใกล้บ้านแล้วก็มาหาซื้อของกินก็มาซื้อเขานี่แหละ คือเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มมีคนมาอุดหนุนว่างั้นเถอะเขาทำอร่อยประมาณเนี้ยก็เริ่มดังขึ้นแล้วก็
เออๆ ครับ
หลังจากที่เขาเรียกว่าให้ซื้อกลับบ้านอย่างเดียว ก็เริ่มมีโต๊ะตั้งโต๊ะสองสามตัวให้แบบเผื่อใครอยากนั่งกินประมาณเนี้ย
อืม
แล้วเขาก็ต่อมาเนี่ยเขาก็เพิ่มเมนูของเขาไปแล้วเมนูที่ขึ้นชื่อทำให้เขาดังแล้วก็ขายดีมากลูกค้าติดก็คือลาบเลือด
อ๋อ ครับ
อ่าเขาจะทำเป็นหม้อใหญ่ๆอ่ะนึกภาพตามพี่ว่าคือสะดวกกับการตักขายด้วยความรวดเร็วเนาะทำเป็นหม้อเลยใหญ่ๆเลยนะแล้วก็ตั้งไว้ถึงเวลาใครมาก็ตักซื้อกลับบ้าน
อือ ๆๆ ครับ
ใครอยากมานั่งกินก็มานั่งกินอะไรประมาณอย่างเงี้ย แล้วพี่เองเนี่ยก็ด้วยความที่ว่าตอนนั้นเราก็เป็นเด็กมัธยมนะม สี่ ก็เริ่มเขาเรียกว่า อยากชิมของแปลกๆไม่เคยกิน
เออ
เริ่มเริ่มสนใจว่าเฮ้ยน่าเห็นเขาว่าอร่อยมากก็อยากไปซื้อเนาะว่าลาบเลือดเขาขึ้นชื่อมากอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยกินยังกินไม่เป็นหรอกแต่อยากลองเงี้ย
ครับ ๆ
วันนั้นเนี่ยเลิกเรียนพอเตะบอลพลาสติกเล่นกีฬากันเสร็จก็หิวกันก็อยากอยากซื้อของอยากลองไปซื้อของไปอุดหนุนเขาอยากลองเมนูแบบเนี้ยเมนูลาบเลือดซึ่งเราปกติเราจะไปซื้อแค่ลาบธรรมดาเนาะไม่ก็ซื้อต้มแซ่บธรรมดาแต่ไม่เคยซื้อลาบเลือดเพราะมันมันดูโหดอ่ะ
ครับ
ตอนนั้นยังกินไม่เป็น
เออ
วันนี้เลยตัดสินใจว่าปั่นจักรยานไปซื้อดีกว่า สักสักถุงหนึ่งลองเอามาชิมดูอะไรเงี้ย เราก็ไปซื้อ ร้านเราเรียกว่าอาทหารแล้วกันไปซื้อร้านอาทหารเนี่ย พอพี่ซื้อพี่ก็ปั่นจักรยานกลับมาแล้วก็มากำลังจะนั่งกินอ่ะมาแกะถุงกำลังจะนั่งกิน อยู่หน้าบ้าน ยังไม่ทันได้กินเลยเพิ่งแกะใส่ชามสักพักหนึ่งเสียง ปัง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 เงี้ยเสียงดังมากอ่ะมันดังจริงๆ
เออ ๆ เออ
ตอนแรกพี่คิดว่ามันเป็นเสียงอ่ะเสียงจุดพลุว่าบ้านเราอยู่ใกล้วัดเนาะไม่ไกลวัดเท่าไหร่
ครับ
มันมีใครจุดพลุอะไรหรือมีงานอะไรหรือเปล่าเงี้ย เราก็ไม่ได้สนใจด้วยความที่ว่ากำลังจะอ่าหาตักข้าวมากินอ่าลองชิมลาบเขาลาบเลือดเขาประมาณเนี้ยก็มีคนเนี่ยเขาเรียกว่าวิ่งผ่านหน้าบ้านพี่ไปแล้วก็เสียงดังว่าเฮ้ยมีเขายิงกันเขายิงกันประมาณอย่างเงี้ย
อือ ๆ ๆ
เออคนคือ คนก็แตกตื่นเพราะว่าในในซอยบ้านพี่เนี่ยมันเงียบมันไม่ค่อยมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนแล้วก็มีแต่ทหารนะอยู่กันเยอะมากแถวโซนบ้านพี่อ่ะ
ครับ
ทีนี้พี่ก็เลยแบบเฮ้ยมันมีอะไรกันวะแตกตื่นคนก็เริ่มแบบเริ่มแบบออกไปดูอ่ะเริ่มเดินไป ทางหน้าวัดเริ่มมีคนปั่นจักรยานไปเริ่มมีมอเตอร์ไซค์ไปดูเหมือนเขาจะไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นเงี้ยไอ้เราด้วยความที่ว่าเรากำลังจะกินเราก็วางวางช้อนวางอะไรยังไม่กินครับปั่นจักรยานไปด้วย
อืม
อยากไปเห็นมันมันเสียงอะไรอย่างเงี้ยมันดังแล้วเขาบอกว่ามีคนยิงมีคนยิงกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็ขับรถจักรยานไปจนถึงหน้าวัดโหคราวนี้ไทยมุงมาเพียบเลย
ครับ เออ
ไทยมุงทั้งกู้ภัยตำรวจสมัยนั้นตำรวจขับรถ เค อาร์ เนาะ เค อาร์ สายตรวจนะ
อา ครับ
อ่าก็มาจอดกันมาเลยคนก็เริ่มมาเต็มเลยไอ้เราก็เฮ้ยมันอะไรวะอะไรเงี้ยคนมามุงดูอะไรกันแล้วมุงที่บ้านหลังริมที่พี่เพิ่งเพิ่งไปซื้อลาบอะ
เออเออ ๆ ๆๆ
ลาบเลือดอะ
ครับ
พี่ก็เลยพยายามแบบแทรกแทรกคนเข้าไปเพื่ออยากจะไปดูว่ามันมันเขามุงดูอะไรกันอะไรเงี้ยพวกกู้ภัยก็เริ่มมากันเยอะแยะรถจอดเต็มซอยเลยเราก็ค่อยแทรกแทรกเข้าไปปรากฏว่าภาพที่เห็นน่ะน้องเป้นึกภาพตามพี่นะ
อา
ไอ้
ครับ
ไอ้ก็จะร้านขายลาบก็จะมีโต๊ะที่ว่ามีเครื่องปรุงมีอะไรใช่ไหม
ครับ
แล้วทีนี้จะมีหม้อลาบเลือดที่บอกว่าที่เขาทำหม้อใหญ่ๆอ่าอาทหารที่ที่เพิ่งขายลาบให้พี่ไปเมื่อสักพักหนึ่งเนี่ยแกนอนกองอยู่กับพื้น
อืม
ส่วนเมียเนี่ยนั่งร้องไห้อยู่ด้านหลังมีตำรวจเข้าไปคุยอยู่
เออ
แกนอนกองอยู่กับพื้นแล้วนึกภาพว่าไอ้หม้อลาบเลือดนั้นน่ะมันเทกระจาดลงมามันแดงฉานไปหมด
เออ
ไม่รู้อันไหนเลือดคนอันไหนลาบเลือดคือมันแดงเต็มพื้นไปหมดเลยอ่ะ
เออ ๆ ๆ ครับ ๆ
แล้วพี่เข้าไปดูพี่ก็แบบว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เห็นคนโดนยิงโดนยิงแบบว่าที่เคยได้ยินคำนี้ไหมโดนยิงไส้แตกอ่ะเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่เห็นแบบว่าในชีวิตว่าเขายิงโดนยิงห้านัดแล้วแบบว่าเข้าท้องเข้าอะไรแล้วมันเหมือนมันมีไส้ปิ้นอ่ะ
อืม เออ โอ้โฮ ครับ
เนี่ยคำเราเลยนึกถึงคำนี้เลยว่าโดนยิงไส้แตกเป็นยังไงเนี่ย
ครับ
แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็คือเอาศพออกไปอะไรออกไปเก็บหลักฐานอะไรเขาก็ปิดสถานที่ก็ให้คนการคนออกมาเนาะแล้วบ้านหลังเนี้ยก็ถูกปิดถูกกันไม่ให้คนมาเผื่อเขามาเก็บหลักฐานเพิ่ม
อืม
ไม่มีใครอยู่เขาก็ล็อกกุญแจอะไรเงี้ยแล้วก็กั้นไอ้เส้นอันนั้นไว้อย่างเงี้ยแล้วส่วนหลังกลางเนี่ยก็ไม่ค่อยอยู่เขาก็ไม่อยู่ก็เป็นข่าวดังในซอยหรือทุกคนพูดถึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่มีไม่เคยมีการมาเกิดเหตุรุนแรงในในซอยบ้านพี่เนาะมันเป็นซอยเล็กๆเงียบๆอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วทีเนี้ยต่อมาเนี่ยตำรวจก็เขาเรียกว่าหาข่าวลงสมัยนั้นมันไม่มีกล้องวงจรปิดเนาะตำรวจก็ต้องแบบจะต้องมีนอกเครื่องแบบลงมาหาข่าวหาคนที่ว่ามีใครเห็นไหมว่าใครเป็นคนยิงอะไรประมาณอย่างเงี้ยเขาก็บอกเหมือนประมาณว่าคนมายิงเนี่ยเอาขับรถมอเตอร์ไซค์สองจังหวะเนี่ยมาจอดที่เสาหลบตรงเสาไฟ
อืม
กำแพงวัด
ครับ
คนซ้อนเนี่ยใส่หมวกกันน็อกเต็มใบใส่กางเกงทหารลายพรางใส่เสื้อยืดลายพรางใส่หมวกกันน็อกเต็มใบเดินลงมาปุ๊บไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยชักปืนมาใส่ห้านัดแล้วก็ไปเลย
โอ้ โอ้โฮ
อ่าแต่ยังไม่รู้ว่าใครกันใครเป็นคนยิงอะไรเงี้ยตำรวจก็กำลังสืบหาไปเรื่อยๆ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยบ้านหลังกลาง
อืม
กลับมาคือเขาจะไปไปมาๆกับบ้านเมียเขาเนาะบ้านหลังกลางก็พาเมียกลับมานอนที่บ้านเช่าตัวเอง
ครับ
หลังกลางแต่ว่าหลังริมนี่คือตายแล้วนะเขาล็อกบ้านล็อกนั่นไว้ไม่มีใครอยู่แล้ว
อา
หลังกลางเข้ามาอยู่พาเมียมานอนก็รู้แหละว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นหลังกลางนี่ก็เป็นทหารเหมือนกันที่พี่บอกว่าลักษณะเขาเนี่ยคล้ายๆกันนะหัวล้านรูปร่างสันทัดก็มานอนค้างที่บ้านเช่า พอตกดึกเนี่ย แถวนี้มันจะเงียบมาก
อา
ฝั่งตรงข้ามเป็นวัดมีถนนขั้นกลางแล้วเพิ่งเพิ่งเกิดเหตุไปเมื่อไม่นานเนาะมันก็ยิ่งเงียบอ่ะคนก็ไม่ค่อยผ่านประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็มานอนกับภรรยาเขาอยู่ที่บ้านแล้วทีนี้เขาก็ปิดบ้านกันหมดแล้วแหละมันดึกแล้วก็จะเข้านอน ปรากฏว่านึกภาพตามพี่ว่าไอ้บ้านที่มันยกสูงบ้านไม้เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันแล้วบันไดมันจะเป็นบันไดขึ้นบ้านแล้วก็เปิดประตูใช่ไหมแต่ข้างล่างจะเป็นใต้ถุนประมาณอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็อยู่ในห้องนอนกันนั่นแหละทีนี้มันได้ยินเสียงสมัยก่อนมันเงียบแล้วก็พอขึ้นบันไดไม้อ่ะมันจะมีเสียงเอียด
อา
แอด แอดขึ้นมาเออเขาก็แบบได้ยินเสียงแล้วว่าบันไดมันลั่นอ่ะมันเหมือนมีคนเหยียบขึ้นมาเขาก็นั่งเงียบ
ครับ
ฟังกันกับภรรยาเขาอยู่ในห้องนอน สักพักหนึ่งมันมีเสียงเคาะประตูประตูไม้เป็นบ้านไม้เนาะ ก๊อกก๊อกก๊อก
อืม
ก๊อกก๊อกก๊อก เขาก็มองหน้ากันเพราะว่าปกติมันไม่มีใครมาหาในเวลาแบบเนี้ย
ครับ
อ่า เขาก็นั่งอย่างนั่งเงียบแบบ dead air เลยนั่งฟังเฮ้ยมัน ใครวะมาเคาะเคาะประตู
อา
ทีนี้ก็เคาะอีกก๊อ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 ก เขาก็เลยเดินออกมาจากห้อง เดินออกมาจากห้องนอนเพื่อจะมามามาดูว่าใครมาเคาะแต่ยังไม่ยังไม่ยังไม่ขานยังไม่ถามอะไรเงี้ยเมื่อยืนอยู่ตรงหน้าประตู
ครับ
ก็เคาะอีก ก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก
อืม
ทีนี้เขากำลังจะเอื้อมมือไปไปบิดลูกบิดประตูเนาะจะเปิดนั่นแหละ
ครับ
ดูใครวะอะไรเงี้ย ก่อนที่กำลังจะบิดลูกบิดอ่ะมันมีเสียงให้แผบพูดขึ้นมา หน้าประตูเลย
อา
บอกว่า ช่วยด้วย
เออ
ช่วยด้วย เจ็บมากเลยอ่ะ พาไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
อืม
พาไปโรงพยาบาลหน่อย เขาก็แบบกำลังจะบิดนะตะกี้กำลังจะบิด ลูกบิดประตูเปิดไปดูว่าใครมามาเคาะเรียก เขาก็พังงะแล้วก็ถอยมาหน่อยนึงเพราะเสียงที่พูดออกมาเขาจำได้ว่าเป็นเสียงเพื่อนบ้าน
อืม อ๋อ
ที่เพิ่งตายไปเพิ่งโดนยิงไปเนี่ย
ครับ เออ ๆ
สักพักหนึ่งก็มีเสียงพูดอย่างนี้อีก ช่วยหน่อยเจ็บ
เออ
พาไปส่งโรงพยาบาลหน่อยเขาก็ถอยกลับมาที่ห้องนอนมานั่งบนเตียงนั่งมองหน้ากับภรรยาเขาแบบ
อืม
ทุกคนได้ยินอ่ะคือได้ยินเสียงพูดนี้ ไม่มีใครพูดเลย dead air นั่งนั่งกันเงียบแบบ นอนก็นอนไม่ได้นั่งกันอยู่บนเตียงสองคนมองหน้ากันเลิ่กลั่กแล้วจากที่เคาะประตูคราวนี้ มาที่เคาะที่หน้าต่าง
เออ
ก๊อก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  แล้วก็พูดเหมือนเดิมน่ะ เจ็บพาไปโรงพยาบาลหน่อย
โอ้โฮ
แล้วก็ไล่ไปทีละบานหน้าต่างไม้รอบห้องนอนเขาน่ะ
ครับ
เคาะไปทีละบานแล้วก็พูดว่าเจ็บพาไปโรงพยาบาลหน่อย
อา
คือประมาณว่าน้องน้องเป้นึกภาพตามที่ว่าบ้านอ่ะมันเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวแต่ยกสูงอ่ะ
อืม
คนที่จะไปเคาะหน้าต่างได้อ่ะมันต้องมีบันไดพาดจริงไหม
ถูก หรือว่าต้อง หรือ หรือว่าต้องตัวสูงมาก
ใช่แต่อันเนี้ยมันไล่เคาะกันไปจนรอบอ่ะบันไดที่
เฮ้ย เออ ๆ ๆ
อ่าแบบมันเหมือนคนที่แบบปีนขึ้นมาแต่มันไม่มีไม่มีใครมามามาเอาบันไดมาพาดหรอก
ครับ
แล้วหน้าต่างไม้ก็ปิดใช่ไหมเขาก็เคาะไปรอบจนคู่เนี้ยคืนนั้นน่ะนอนไม่ได้ต้องนั่งอยู่จนเช้า
อื้อฮือ
แล้วหลังจากนั้นมาก็ย้ายออกเลยคือประมาณว่าไปนอนบ้านเมียถาวรน่ะ
ครับ
ไม่กลับมานอนที่บ้านเช่าไว้อีกคือคืนบ้านประมาณอย่างเงี้ย
เออ ๆ
ก็เท่ากับบ้านสามหลังเนี้ยไม่มีคนอยู่ละ
ไปหมดเลย
อ่าบ้านบ้านไม้สามหลังที่เป็นบ้านเช่าตรงข้ามวัดไม่มีใครอยู่
เออ
แล้วที่พี่บอกไว้ตั้งแต่แรกว่าไอ้ด้านท้ายท้ายด้านหลังบ้านเนี่ยมันเป็นมันเป็นคลองดินน่ะ
ครับ
ที่เขาชาวบ้านเขาชอบมาบางทีก็มาตักเบ็ดมาขุดปลาไหลอย่างเงี้ยมันเป็นดินน่ะเนาะ
อืมเออๆ ครับ
ทีนี้ไอ้คนที่มันอยู่ในบริเวณโซนโซนที่มันเกิดเรื่องเนี่ยเขาจะไม่ผ่าน คือเขาจะ เขาจะแบบไม่ค่อยอยากผ่านเนาะมันตายเขาเรียกว่าตายโหงอะเนาะเขาก็กลัวไว้ก่อนอะว่างั้นเถอะทั้งทั้งที่ยังยังยังไม่ค่อยแบบว่าเฮี้ยนมากแต่ก็เริ่มละเริ่มบ้างเงี้ยทีนี้มันมีพวกอ่าเขาเรียกว่าชาวบ้านที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
ตายโหงเออ ครับ
ก็ตกกลางคืนเนี่ยก็มาหาปักเบ็ดนี่แหละถือจอบกันมา อยากมาแบบเขาจะมาหาปลาไหลมาหาปักเบ็ดอย่างเงี้ย
อืม
นึกภาพว่าก็เป็นชาวบ้านเราบ้านๆเนี่ยแล้วก็ใส่หมวกใส่หมวกแล้วก็มีไฟติดหมวกอ่ะ
อา
กลางคืนน่ะถือจอบถือมาปักเบ็ดกัน เขาก็ต้องลงไปในน้ำลงไปในในในคลองคลองที่เป็นดินเนี่ยเนาะไปปักเบ็ดแล้วก็ไอ้คนไหนเนี่ย จะขุดปลาไหลก็ขุดกันไปเอาจอบขุดตรงตรงตลิ่งตรงที่มันเป็นดินเนี่ยขุดหาปลาไหลกันอย่างเงี้ย
ครับ
ทีเนี้ยด้วยความดึกเนาะแล้วมันก็เงียบมากแล้วกลุ่มเนี่ยเขาไม่รู้เลยว่ามันมีเหตุอะไรเกิดขึ้นเข้ามาจากอีกฟากนึงอ่ะไม่ใช่บ้านแถวแถวโซนเนี้ยเขาก็หาปลากันตามปกติ
อืม
ทีเนี้ยพอทำอ่าทำกิจกรรมของเขาไปเรื่อยๆเนี่ยมีคนทักขึ้นมาว่าเอ๊ะได้กลิ่นอะไรหรือเปล่า
อืม
อะไรเงี้ย เฮ้ยไอ้คนกำลังขุดปลาไหลก็บอกเออว่ะได้กลิ่น
อา
ทำไมมันเหม็นคาวจังวะอะไรเงี้ย
เออ
คือทุกคนน่ะเริ่มได้กลิ่นเหม็นคาว แต่ยังสงสัยยังไม่ยังยังไม่รู้ว่ามันมันเหม็นคาวมาจากอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย
ครับ อา
หรือเหม็นคาวจากน้ำไหมหรือจากน้ำในคลองในอันนี้หรือเปล่าหรือยังไงแต่มันไม่ใช่
ๆ ครับ
มันเหม็นคาวแปลกๆทีเนี้ยคนที่ปักเบ็ดอยู่ริมริมตลิ่งเลยเนี่ยก็ได้ยินเสียง อยู่บนพื้นดินอยู่บนพื้นดินแบบว่าเขาอยู่กันต่ำลงไปเนาะตลิ่งเขาปักเบ็ดกัน ไอ้บนพื้นเนี่ยตรงขอบริมตลิ่งเนี่ยมันจะมีเสียง ฟืด
อืม
ฟืดฟืดเงี้ยมาใกล้ๆ แล้วยิ่งเหม็นคาวเรื่อยๆ
ครับ
นี่ก็เริ่มทักกันว่าโอ้ยเหม็นคาวนั่นมันน่าจะเป็นกลิ่นคาวเลือดอ่ะ
เออ
เออเหม็นคาวอ่ะ ก็เลยเฮ้ยแล้วเสียงฟืดฟืดที่มันมาเนี่ยตอนแรกเขาคิดว่าแบบเสียงหมาเสียงอะไรหรือเปล่าเงี้ย ไหนลองขึ้นไปดูซิ
อืม
ก็พากันเดินขึ้นมาแล้วก็โผล่หน้าขึ้นมาตรงตรงขอบขอบที่เป็นคลองอะเนาะ
ครับ
ปรากฏว่าภาพที่เห็นน่ะ เป็นผู้ชาย
เออ
คือเขาเรียกว่าลากตัวเองมากับพื้นน่ะแล้วโชกตัวโชกเลือดเลย
อ๋อ
แล้วก็บอกว่า พาไปส่งโรงพยาบาลหน่อยเจ็บ
โอ้โฮ ครับ
เจ็บอะไรเงี้ยไอ้พวกนี้
อืม
พอขึ้นมาเห็นกันหมดก็พากันวิ่งทิ้งเบ็ด ทิ้งเสียมทิ้งจอกกันหมดเลยแล้วก็เริ่มกลายเป็นเขาเรียกว่าเริ่มกลายเป็นเรื่องดังในในซอยพี่เลยว่าเฮี้ยน
เออ อืม
อ่าเริ่มเฮี้ยนเขาพูดปากต่อปากเริ่มปากต่อปากเริ่มออกเริ่มออกมาให้เห็นน่ะ
ครับ
ทีเนี้ยสมัยนั้นเนี่ยไอ้มันจะมีห้องแถวเนาะ ผมนอกจากบ้านเช่าสามหลังเนี่ยถัดไปก็จะเป็นแบบในในเขตกำแพงวัดก็จะมีแบบว่าคือมันจะฝั่งตรงข้ามกันมันจะมีห้องแถวบ้างมีอะไรให้คนเช่าอยู่บ้างเนี่ยไอ้พวกที่เช่าห้องแถวอยู่อ่ะก็จะเห็นเริ่มเห็นละพวกทำงานกลางคืนที่กลับดึกๆเนี่ย นึกภาพตามที่ว่ากำแพงวัดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ อ่าเรามองเข้าไปเนี่ยมันจะมืดเนาะในวัดกลางคืนแล้วมันจะมีไอ้พวกโกดเก็บกระดูกแหลมๆโผล่มาให้เห็นอยู่ในรั้วกำแพงเนาะ
อืม อา ครับ
อ่าแล้วน้องเป้นึกภาพกำแพงว่ามันจะมีแก้วปักกำแพงวัดที่มีแก้วแก้วแตกๆปักไว้กันคนปีนกำแพงอ่ะ
อาใช่ ๆ
อ่าอ่าประมาณอย่างเงี้ยทีนี้เขาเห็นกันยังไงรู้ไหมเขาเห็นกันพวกที่กลับดึกๆที่เช่าห้องแถวเห็นกันว่าเป็นผู้ชายคนนี้แหละตัวโชกเลือดเลยนั่งอยู่บนกำแพงที่แบบมีแก้วปัก
อือ เวอ เออ
นั่งแล้วก็กวักมือเรียกแล้วก็บอกช่วยหน่อยพาไปส่งโรงพยาบาลหน่อยเจ็บอย่างเงี้ยเขาจะพูดประมาณเหมือนขอความช่วยเหลือฮะ
<chuckles> ครับๆอืม
แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีคนเห็นเรื่อยๆสมัยนั้นก็จะเป็นสำล้อปั่นเนาะมาส่งคนในซอยอย่างเงี้ย
โอ้ครับ
อ่าหรือไม่ก็จะเป็นอ่าเริ่มมีตุ๊กๆบ้างแต่ยังไม่เยอะก็มีมอเตอร์ไซค์บ้างเงี้ยกลางคืนนี้พอเริ่มเขาเรียกว่ามีคนเห็นมากๆเข้าถนนจะเงียบไปหมดเลย
อืม
ไม่มีใครกล้าผ่านเลยบางทีก็พวกแม่ค้าไปจ่ายตลาดตอนเช้ามืดเนี่ยซื้อของมาขายก็จะเจอเลยหน้ากำแพงวัดเลยยืนยืนเรียกอ่ะ
โอ้โฮ โอ้
ยืนเรียกแบบว่าไปด้วยอะไรเขาจะมีรถเขาเรียกอะไรรถสองแถวเนาะ
ครับ
มาแบบว่าพาแม่ค้าไปจ่ายตลาดเนี่ยก็จะเขาก็จะมายืนโบกเนี่ยตัวโชกเลือดแล้วก็บอกพาไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
อืม โอ้
อ่าเห็นกันจนกระทั่งแถวนั้นนะเริ่มแบบคนย้ายออกพวกห้องแถวย้ายออกหมดบ้านเช่านี่ไม่มีใครเช่าสักหลัง
ครับ อื้อฮือ
แล้วพี่เนี่ยไม่ผ่านเลยพี่ออกอีกทางหนึ่งด้วยความที่ว่ามันดังอ่ะมันเป็น
ครับ
talk of of the town แถวบ้านพี่ว่าโอ้โหอย่าผ่านนะ
โอ้
กลางคืนน่ะ
โดนแน่
คือไอ้ปกติเราจะต้อง
เออ
ปั่นจักรยานไปซื้อขนมปากซอยเนี่ยเราต้องหาทางใหม่อ่ะเราต้องเปลี่ยนออกอีกทางหนึ่งประมาณเนี้ยเพราะว่าทุกคนพูดอ่ะพูดกันหมดเลยว่าเขาออกมาให้เห็นแบบนี้
อื้อฮือ โอ้โฮ
จนกระทั่งพอต่อมาเนี่ยต้องนิมนต์พระเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเป็นวัดเนาะ
อืม
นิมนต์พระมาทำพิธีอ่าเขาเรียกว่าเหมือนอัญเชิญวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนเห็นมันเห็นกันหมดเลยทั้งซอยอย่างเงี้ย
ครับ เออ เดือดร้อน
แล้วไอ้ตรงนั้นอ่ะขนาดที่ที่โดนเขายิงตรงที่เขาโดนยิงตายมันจะมีเลือดเยอะมาก
อืม
กู้ภัยก็จะเอาอะไรนะมากบเอาทรายเนาะ
ครับ
มามากบคราบเลือดไว้แล้วก็เขาจะมีพิธีกรรมของเขาที่กู้ภัยก็จะทำอ่ะเขาจะจุดธูปอะไรเงี้ยก็ยังเฮียนอยู่อะไรเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยแล้วพอต่อมาเนี่ยมาพูดถึงเรื่องที่ว่าต่อมาตำรวจก็ยังสืบอยู่นะลงพื้นที่สืบหามือปืนอ่ะ
อืม เออ ครับ
แล้วสมัยนั้นด้วยความที่ว่ามันยังไม่มีกล้องวงจรปิดใดๆเลยอ่ะ
อืม
ก็จะหาถามจากชาวบ้านที่พอจะร้านค้าหรืออะไรพอจะเห็นอะไรผิดปกติเนี่ยเขาให้การว่าอย่างที่บอกเขาให้การว่าเป็นผู้ชายสองคนขับรถสองจังหวะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบเนาะมายิงทีนี้ที่มันเกี่ยวพันกับทางบ้านพี่เพราะว่าตำรวจเขาสืบไปแล้วเขาก็มาหิ้วตอนนั้นเขามาเอาลูกพี่ลูกน้องกับพี่เป็นญาติกัน
ครับ อืม
ลูกน้องลูกพี่ลูกน้องกับพี่นี่เขาเป็นทหารอยู่ในค่ายนี่แหละแต่เขาเกเร เขาเหมือนประมาณว่าเป็นคนที่ชอบดื่มแล้วก็ชอบมีเรื่องชกต่อยอะไรเงี้ย
ครับ ๆ
แล้วคำให้การเนี่ยรูปพรรณสันฐานเนี่ยมันใกล้เคียง
อืม
ด้วยความที่เขาเกเรด้วยแหละเป็นชุดแรกที่ตำรวจหิ้วไปสอบ
อา
อ่าไปสอบสวนแบบเหมือนว่าเป็นเป็นผู้ต้องสงสัยอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ต่อมาด้วยที่ว่าเผอิญโชคดีไปว่าวันนั้นเนี่ยเขาอะถูกขังในค่ายขังวินัยไปมีเรื่องชกต่อยแหละ
อืม
ถูกขังอยู่ในค่ายก็เลยหลุดไปเป็นญาติกันหลุดไป
ครับ
เรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่แบบเราจำได้ดีว่าอ๋อมันเกี่ยวพันว่าญาติเราโดนอ่าจับไปสอบสวนด้วย
อืม
ทีนี้พอพี่นำเรื่องนี้มาเล่าในรายการอะไรเงี้ยของพี่ที่จัดเนี่ย
ครับ
พี่ก็ไปเล่าให้ในออฟฟิศหน้าบ้านพี่ฟังคือที่บ้านพี่หน้าบ้านเนี่ยเป็นออฟฟิศแม่เนาะพี่ก็มาถามทุกคนว่าจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมว่าเมื่อปีสามสองที่ยิงกันในซอยบ้านเราเนี่ยทุกคนจำได้หมดในออฟฟิศเพราะว่ามันอยู่ในโซนบ้านเราเนาะ
อืม ครับ
มันดังมากอะเรื่องเรื่องปีเรื่องที่ยิงกันในซอย
เออ
ก็คุยกันว่าเนี่ยมีคนโทรมาเล่าเรื่องเนี้ยให้เราเล่าเป็นให้เราเล่าเรื่องเรื่องเนี้ยในรายการแล้วทีนี้มันมามันมีพีคในพีคก็คือว่าพอคุยไปคุยมาเนี่ยน้องเป้
ครับ
นายทหารเกษียณที่มาเล่าเรื่องเนี้ยคือบ้านหลังกลาง
อ อ้าว
ที่รอดชีวิตน่ะที่ไม่โดนยิงเขายิงผิดตัว
เอออีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่ง เออ ๆ
อ่าเป็นเป็นอาทหารอีกคนหนึ่งที่อยู่บ้านหลังกลางแล้วแกแกมาเล่าตอนแกเกษียณแล้วนะ
โอ้โฮ
ทีนี้ก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็เลยไล่ไล่ถามแกก็เริ่มเล่าให้ฟังว่าเรื่องของเรื่องมันคืออ่าจริงๆแล้วเนี่ยแกน่ะมาเช่าอยู่กับเมียน้อย
เออ อืม
อ่าแกก็ตอนแรกแกเป็นคนลพบุรีแล้วแกย้ายมาโคราชประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็มาได้เป็นได้เมียน้อยเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยเออก็มาเช่าไปไปมามานอนนี่บ้างไปนอนร้านเสริมสวยบ้านแฟนบ้างทีนี้เมียหลวงที่อยู่ลพบุรีเนี่ยจ้างมือปืนมายิง
อืม
อ่าจ้างมือปืนมายิงแล้วสมัยนั้นด้วยความที่ว่าก็ไม่รู้ด้วยความที่ว่าจริงๆแล้วมืออาชีพอ่ะมันไม่น่ายิงผิดตัวนะ
อาๆ
มันต้องมาดูลาดราวมาแล้วแต่ทำไมคือโอเคลักษณะเขาคล้ายกันมาก
ครับ
นั่นแหละแบบเขาเรียกว่าคล้ายกันจริงๆแต่ทีเนี้ยเขาไม่อ่าคือหัวร้านเป็นเป็นทหารเหมือนกัน
ยิงผิดตัว เออ ครับ
แพลตฟอร์มบ้านเช่าเหมือนกันแต่เขาไปยิงหลังริมแต่คนที่เป้าหมายเนี่ยอยู่หลังกลาง
โอ้โฮ เออ
อ่าแล้วมายิงแบบไม่ไม่ไม่ฟังฟ้าฟังผลคือลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ลงมาซัดหมดเลยห้านัดเงี้ยแล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ยแล้วพอตอนหลังนี่ก็จับตำรวจเขาก็จับมือปืนตัวจริงได้แล้วก็ไล่ไปถึงผู้จ้างวานคือเมียหลวง
โอ้โฮ ครับ อื้อฮือ
ของของอาทหารเนี่ย
ครับ
แกก็รอดตายแบบหวุดหวิดแบบตอนนั้นแล้วทีนี้กลายเป็นว่าแกเนี่ยเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แกแบบเกิดขึ้นกับแกเองว่าแกเป็นคนรอดตายคือเป็นอาที่อยู่บ้านหลังกลางอ่ะที่อยู่กับเมียน้อยอ่ะ
โอ้ อืม ครับ
เราก็เลยแบบโอ้โหอะไรเงี้ยแล้วมันอยู่ในซอยบ้านพี่ก็เลยเป็นเรื่องที่พี่เนี่ยเขาเรียกว่าจำรายละเอียดได้แล้วมัน
เออ
มันติดตาด้วยเนาะเป็นครั้งแรกที่เห็นคนโดนยิงตายแบบว่าด้วยความที่เราอยากรู้อยากเห็นด้วยแหละ
เออ ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่าในซอยนี้ก็แบบโดนหลอกกันแบบอย่างเงี้ยเขาจะมาเหมือนประมาณว่ามาขอความช่วยเหลือน่ะแต่ตัวโชกเลือดแล้วมาช่วยพาไปส่งโรงพยาบาลหน่อยแบบเหมือนเจ็บอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อืม เออๆ ครับ อืม
ก็เป็นเรื่องเล่าที่แบบว่านำมาแชร์ฝากกันแล้วกันเพราะมันเป็นเรื่องที่อยู่ในซอยบ้านพี่แล้วพี่เคยไปดูเห็นเหตุการณ์ตอนที่เขายิงกันแล้วอ่ะ
โอ้โฮ อื้อฮือ
ก็เลยจำเรื่องพวกนี้ได้ค่อนข้างจะติดตาแล้วก็จำแม่นว่าเกิดขึ้นในช่วงปีสามสองประมาณอย่างเงี้ย
เออ ๆ ครับ โอ้ก็คือ
ก็เป็นเรื่องไม่ยาวมากหรอกแต่ว่าเป็นเรื่องที่มันโอ้โหเราเราเรานึกถึงแล้วแบบว่ามันก็สะเทือนขวัญเนาะในช่วงนั้นแล้วก็เรากำลังแบบหัดกินด้วยอ่ะเราก็เลยแบบวันนั้นก็เลยแบบอึ้งไปเลยอย่างเงี้ย
อืมๆ <chuckles> เออ ครับ
เปลี่ยนภาพแบบนั้น
อืม กลายเป็นคนที่เขาเรียกว่า น่าจะเป็นคนที่โดนยิงอะนะ เออ กลับกลายเป็นยิงผิดตัว แล้วก็มาเล่าเรื่องนี้ให้
ใช่
ให้พี่ เอ๊ย ให้คุณแรกฟังด้วย
ใช่
เออ นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่า การที่สมัยก่อนอะนะ ถ้าย้อนกลับไปในปี สามศูนย์ ขึ้นไปเนี่ย เออ โดน เห็น เขาเรียกว่า มีเหตุการณ์โดนยิงตาย หรือว่าคนตายต่อหน้าเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบตื่นตาตื่นใจ แล้วก็คนนี่จะมุงดูกันเต็มเลยนะ เออ ผมเคยอยู่ เคยเห็นอยู่
คือในในชีวิตพี่อ่ะเคยเห็นคนโดนยิง
เออ
สองครั้ง
ครับ
ครั้งครั้งแรกคืออันนี้แหละคือคนที่ขายอาที่ขายลาบเลือดที่เป็นอาทหารที่โดนยิงผิดตัว
อืม ครับ
ครั้งที่สองเนี่ยพี่ทำงานทำงานอยู่ในห้องอัดเสียงอยู่ในเมืองโคราชเนี่ยแหละสมัยนั้นอยู่กลางเมืองเลยแล้วมันจะมีศูนย์อาหารพอเบรกเบรกช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเราหิวข้าวเราเราต้องข้ามถนนเนี่ยเดินมาซื้อ
อืม
เดินมาซื้อของกินอ่ะศูนย์อาหารก็จะเป็นล็อกเหมือนบนห้างเป็นล็อกขายอาหารอาหารไปแล้วก็มีโต๊ะให้นั่งกินเงี้ย
ครับ
วันนั้นพี่ไปซื้อราดหน้าพี่ก็ไปยืนรออยู่ตรงไอ้ล็อกราดหน้าเนาะแล้วก็มีคนนั่งกินข้าวอยู่ทั่วไปแล้วอยู่ๆมันก็มีเสียงตะโกนขึ้นมาว่ากูขอคนเดียวคนอื่นอย่าเสือก
โอ้โฮ ครับ
พี่ก็หันไปมองหันกลับมามันโต๊ะใกล้ๆเราอะมองเห็นระยะไม่ไกลมากอะเป็นผู้ชายใส่หมวกกันน็อกเต็มใบใส่เสื้อใส่เสื้อยีนอ่ะแขนยาวเนี่ย
อืม ครับ
ชักปืนจ่อหัวคนคนหนึ่งที่โต๊ะนั้นแล้วก็พูดประโยคเนี้ยทุกคนหันมามองหมดเลยทั้งศูนย์อาหารแบบพูดดังมาก
เออ
แล้วไม่แล้วโต๊ะเดียวกันที่นั่งกันเนี่ยไม่มีใครกล้ายึกเลยเพราะว่าเขาบอกว่ากูขอแค่คนเดียว
ครับ
คนอื่นจะเสือกอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็กดเลยปุ้มเราเห็นความที่ว่ากระจุยอ่ะแล้วก็ซุดลงไปเลยคือเรายืนอยู่ตรงล็อกลาดหน้าเนี่ยครั้งครั้งนั้นเนี่ยคือเห็นคาตาเลยว่าคนโดนยิงเป็นอย่างนี้นี่แบบเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โฮ เออ อืม ครับ
แล้วคนนั้นก็เดินไปอย่างใจเย็นไปคร่อมมอเตอร์ไซค์ไปเลยหายไปเลยอย่างเงี้ย
เออ
ทิ้งความอึ้งให้กับทุกคนที่อยู่ในศูนย์อาหารนั้นพี่เองก็อยู่ในนั้นด้วยเราก็เลยเนี่ยเวลาเราเห็นเหตุการณ์แบบเนี้ยเราก็โหมันมันโหดอ่ะ
ๆครับ ครับใช่
ความรู้สึกของเราคือแบบ
โหดร้ายมาก
คนเรามันแค่ไม่กี่วินาทีอ่ะคือถ้ากับคือเหมือนชีวิตมันไปเลยอะไรเงี้ย
อืม ๆ อา แล้วก็ในเรื่องนี้คนที่เขาเสียชีวิตเนี่ย ก็คือเขาเสียชีวิตโดยที่ไม่รู้ตัวนะ หรือว่าภาษาบ้านก็คือตายโหงนะครับ นะครับแล้วสิ่งจุดเสีย
ใช่
เขาเรียกว่า จิตสุดท้ายของเขานั่นก็คือ ตอนที่เขายังไม่ตาย เขาน่าจะได้รับความเจ็บปวดมากอะ และเหมือนกำลังขอให้ใคร ให้ช่วยเขาอะนำส่งโรงพยาบาลแล้วไม่มีใครสักคนหนึ่งอะ หรือว่า อ้าว เขาอาจจะสิ้นใจตายไปก่อน จากนั้นเขาก็เลย พอเขาตายไปปุ๊บเนี่ย เขาก็เลยเหมือนกับว่าฝังใจกับตรงนั้น เจอใครปุ๊บ ก็ร้องขอให้ช่วย แต่ลืมไปว่าตัวเองอะตายไปแล้วไง เออ หรือว่าอีกอันหนึ่งก็คืออาจจะยังตามจับคนร้ายไม่ได้หรือเปล่าเออ
ดี ก็ อ่าก็จะมีอาจจะเป็นส่วนนั้นด้วย
ๆๆ ครับ
แต่ดีนะพี่คือพี่อ่ะไปไปเห็นแค่เหตุการณ์วันนั้นที่เขาโดนยิงนะแต่ไม่เห็นตอนเขาแบบมาแบบเป็นอย่างรูปแบบที่คนเห็นกันอ่ะ
อืม เออดี ดีแล้วพี่
เออ
เออ
แต่ว่าดีนะไม่ไม่ไม่เราไม่ไปเจออะไรแบบนั้นเพราะว่าเราก็เลี่ยงเลี่ยงเปลี่ยนทางออกเนาะ
เออๆ แล้วก็พี่คนที่อยู่ข้าง ๆ บ้านน่ะ ที่เขาบอกว่าตอนที่ช่วงแรกอะที่เขาเสียชีวิตอะ แล้วมีคนคนหนึ่งที่มาเคาะประตูอะ แล้วร้องขอความช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลหน่อย เจ็บ เจ็บเหลือเกิน นู่นนั่นนี่ จังหวะนั้นน่ะ ถ้าเขาไม่ได้เอะใจกับเสียงว่าเป็นคนที่เขาเพิ่งตายไป แล้วเปิดประตูพลั่วเข้าไปอะ ทีแรก พี่แรกว่าจะเป็นยังไง?
โอ้อึ้งเลยนะพี่ว่า
เออ ๆ
ช็อกอ่ะ
เขาคงจะเห็นสภาพแบบนั้นอะเนาะ
แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าเขาเป็นเพื่อนบ้านกันเราเป็นทหารเหมือนกันเขาน่ะเขาก็รู้จักกันดีแหละเขาก็รู้จักมักจีกันแหละเพราะบ้านอยู่ติดกันเพียงแต่ว่า
อืม
เอ่อตอนกลับมานอนบ้านเนี่ยเขาเขาก็รู้แหละมันเกิดเหตุขึ้นคือบ้านเนี้ยตายแล้วปิดบ้านย้ายออกแล้ว
ครับ
แต่ว่าพอพูดเสียงนี้ขึ้นมาเขาก็จำเสียงได้ไงว่าเป็นเพื่อนบ้านนี่เองประมาณอย่างเงี้ย
อื ม โอ้โฮ ถ้าเปิดไปปุ๊บเจอปั๊บนี่ โอ้โฮ แบบ อื้อฮือ <chuckles>
ดีดีนะยังไม่ทันเปิดประตู
อ้าว ใช่
คืออึ้งไปก่อนกับเสียงที่เขาพูดขึ้นมาก่อน
ครับ ได้ครับ อา พี่แรกนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดอะพี่นะ
ครับ
เออ เหมือนเดิม แล้วก็พี่แรกเล่าเรื่องได้สนุกเหมือนเดิมครับพี่ ตามสไตล์พี่แรกเลย เสียงดังฟังชัด แล้วก็เรื่องน่ากลัวด้วยเรื่องนี้นะครับ กับลาบเลือดสยองขวัญนะครับ แล้วหลัง แล้วหลังจากนั้นพี่แรก ก็คือพี่ยังทานลาบเลือดไหมครับ? หรือไม่กล้าเลย
ก็ตอนนั้นก็ยังตอนก็หายหายไปพักหนึ่งมาวันว่าไม่กล้าไม่กล้ากินไปพักใหญ่อ่ะ แล้วก็เริ่มค่อยมานั่งกินใหม่เพราะช่วงนั้นกำลังแบบเขาเรียกเลยนะสายล็อกไง
<laughs> เออ
แบบว่าเพื่อนพากันฟัง
เออๆ
death metal แล้วก็แบบมันจะมีคอนเสิร์ต ฝรั่งที่แบบพ่นเลือดอะไรกันแล้วก็แบบ
อ๋อ
อยาก hardcore น่ะเอาไปซื้อทำท่าไปซื้อลาบเลือดมากินกันช่วงนั้นว่างั้นเถอะ
<chuckles> ครับ
ตามวัยรุ่นน่ะประมาณนั้นน่ะ
เออ ๆ ๆ ด ครับ ได้ครับ อะ แล้วก่อนวางสายพี่แรกฝากอะไรสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับตอนนี้พี่ชำ พี่ทำอะไรอยู่ครับ?
อ๋อก็ จริงๆแล้วหลักๆก็เล่นดนตรีเนาะแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องผีก็คือไปไปตามฟังย้อนหลังแล้วกันในในเพจ
อือ ๆ
แรกหลอนซอนผีแล้วกันผมจะไปเล่าบ้านไหนอย่างมาเล่าบ้านน้องเป้ไปเล่าบ้านนู้นบ้านนี้ก็จะคือเราก็จะแชร์ไปไว้เพจเนี้ยเผื่อใครอยากมาหาฟังย้อนหลังแล้วบอกว่ามันก็มีเรื่องที่เราไปเล่าไว้หลายๆเรื่องมันจะได้หาฟังง่ายๆประมาณนี้แหละครับแค่นั้นเอง
อื ม อ๋อ โอเค เหมือนเหมือนรวมเรื่องเอาไว้อะเนาะ โอเค
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับพี่แรก แล้วก็ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะพี่นะ
ครับ
ครับ ๆ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ